จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทานส้มวันละหนึ่งผลทุกวันค่ะ
ในส้มมีวิตามินซีสูงค่ะ ซึ่งจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันจากอาการภูมิแพ้และโรคหวัดได้ค่ะ และยังเหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักด้วยค่ะ เพราะการทานส้มจะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มท้องขึ้น ไม่รู้สึกอืดท้อง และส้มยังเป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นค่ะ และการลดน้ำหนักถ้าเราทานส้มวันละหนึ่งผลจะทำให้ร่างกายของเราไม่รู้สึกอ่อนเพลีย แต่จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอีกด้วยค่ะ วิตามินซีในส้มยังช่วยสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยค่ะ ในส้มมีสารฟลาโวนอยด์และแคโรทีนอยด์ ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร และยังช่วยลดริ้วรอยด่างดำได้ ทำให้แผลเป็นจางลงเร็วขึ้นด้วยค่ะ ช่วยบำรุงสายตา เพราะวิตามินในส้มช่วยในการปกป้องเลนส์จากอันตรายต่างๆ เช่น ควันและแสงอัลตราไวโอเลตเป็นต้นค่ะ ส้มอุดมไปด้วยโพแทสเซียม เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง เพราะโพแทสเซียมจะช่วยในการไหลเวียนโลหิต และยังช่วยลดความดันในเลือดลงด้วยค่ะ ทานแล้วได้ทั้งอร่อยและความสดชื่น แถมสรรพคุณเยอะแบบนี้ต้องรีบทานทุกวันแล้วล่ะค่ะ